อันนี้นะ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
อ่า ความเป็นมาของบ้านเต่า อ่า ทาง ทางนอกเพิ่นบ่รู้ เพิ่นอยากรู้ว่าเป็นหยัง อ่า หมู่บ้านเราจั่งนับถือเต่า อยากรู้ประวัติค่ะ
ครับ ครับเอ่อผมก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวกันนะครับ ผมอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับ ชื่อ สลาดเชนานันท์นะครับ สลาดเชนานันท์ อ่าครับเป็นประธานสวนเต่ามาตั้งแต่สมัยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านปี สี่สิบ นะครับอ่ามา หมดวาระปีห้าห้า นะครับหมดวาระปีห้าห้า นะครับก็ก็ยังดำเนินการในฐานะเป็นประธานผู้ใหญ่บ้านดูแล อยู่ครับ ครับ เมื่อกี้นี่อยากทราบว่าที่มาที่ไปของ หมู่บ้านกอกนะครับ เป็นจังนับถือเต่านะครับ อันนี้ก็เท่าที่ทราบตามประวัติเนาะครับ อันนี้ ก็สืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษนะครับ เพิ่นพาทำพาเฮ็ดพาถือมาตลอด นะครับว่า เต่าเนี่ยนะครับ เต่านี่นะครับ มันเป็นหลักบ้านหลักเมืองของหมู่บ้าน นะครับ คือ พ่อแม่เพิ่นเฮ็ด ฮีตสิบสองคองสิบสี่ ถือเต่าเป็นหลักบ้านนะครับสิไปไสมาไสเนี่ยครับ ต้องบอกกล่าวนะครับ ต้องบอกกล่าวเพิ่น อ่า ไปกราบไปไหว้ปู่เอ้ย ยกตัวอย่างจังผมสิไปต่างจังหวัด ผมก็ไปบอกนะครับ คันบ่ได้เข้าไปก็ยกมือทั้งผ่านไปกับปู่ผมสิไปพุ่นไปพี่เด้อให้ลูกหลานไปตลอดปลอดภัย อ่าอันนั้นคือเป็นความเชื่อ ของคนในหมู่บ้านนะครับ อ่าของคนคนในบ้านถือกันมาตั้งแต่ บรรพบุรุษตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านนี้ครับอ่าประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าปี นะครับหมู่บ้านเฮาเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนนะนะครับ มีหมู่เดียวนะครับ มีหมู่สามนะครับ ต่อมาสมัย อ่า ปีพศสองพันห้าร้อยประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับยี่สิบแปดอ่าสองพันสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับสี่ร้อยยี่สิบแปดก็มา อ่า แยกหมู่บ้านนะครับไม่แยกหมู่บ้านเป็นสองหมู่บ้าน เป็น หมู่สิบสี่กับหมู่สามนะครับ อ่า อ่านำมาตลอดนะครับเห็นมาตลอดนะครับ อันมันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านนะครับ ในด้านในด้านว่าเพียงนับถือเต่านะครับ เป็นความเชื่อ พอพ่อแม่ปลูกฝังไว้จังซั่นนะครับ อ่าสู้ที่ไปไสมาไสเนี่ยสู้ต้องไปบอกพระเยซูไปกราบไปไหว้เล่า นะครับ แต่ส่วนมากก็ เป็นผลสำเร็จนะครับ เป็นผลสำเร็จ นะครับ มันเป็นมันเป็นเรื่องของความเชื่อของหมู่บ้าน นะครับอ่า ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับก็เลยมีความเชื่อปลูกฝังนะครับแต่ว่าที่จริงนะครับแม่นสมัยซุมื้อนี้แม่นไปไสมาไสผมเชื่อว่าประชากรในหมู่บ้านนี่ครับบ่มีดอกครับผู้บ่เชื่อบ่เชื่อบ่นับถือนะครับบ่มีนะครับบ่มีเลยนะครับบ่มีเลย
อั่น ยก ยกตัวอย่างจั่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น เอ่อ ประจักษ์แก่ทุกทุกคน คือ คือ คือหยังแหน่คะที่พอสิแบบว่าใกล้ใกล้ที่ว่าประจักษ์แก่สายตาของลูกของหลานน่ะค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นอ่าอีกปัญหาหนึ่งที่คนถามหลายเนาะครับที่เกิดแก่กับลูกกับหลานเนาะครับก็คือเห็นโดยแท้ก็คือพวกที่มาอ่าก่อสร้างอาคารโรงเรียนนะครับก่อสร้างอาคารโรงเรียนนะครับอันนี้อ่าก่อนมาคนหนึ่งเขามาหาผมในฐานะว่าผมเป็นอ่าผู้นำนะครับผมก็แนะนำว่าลูกเอ้ยมาในหมู่บ้านเนี่ยบอกกล่าวพ่อใหญ่ปู่เฮาเด้อนะบอกว่ามาอาศัยเพิงบารมีเอ่อสิ่งที่ปฏิบัติตัวต่อน่ะก็คือเห็นเต่าเห็นหยังน่ะอย่าทำลายเพิ่นเด้ออันนี้ผมผมบอกเพิ่นนะครับแต่ก็ทราบว่าอ่าเมื่อเหตุเกิดขึ้นนะครับเมื่อเหตุเกิดขึ้นก็ว่าพากันต้มเต่ากินนะครับหลังจากเลิกงานแล้วไปหาว่านแหเรียนช่วงนั้นผมคงคงจะเป็นฤดูร้อนนะครับว่าฤดูหนาวดอกนะครับหาว่านหอยว่านแหไปพอเต่าลงกินน้ำแล้วเต่าน้อยขนาดกลางๆมาต้มกินนะครับก็เลยมีการตายนะครับมีการตายกับชาวบ้านชาวเมืองก็ลงความเห็นว่านะครับตายย้อนกินเต่านะครับอ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับแต่ว่าผู้ตายนะอาจจะตายในโรคใดผมก็บ่ทราบแต่ว่าด้วยความเชื่อว่าคงจะตายย้อนกินเจ้าคุณปู่นะครับอืมอันนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับของชาวบ้านนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่เฮ็ดให้เห็นนะครับและเรื่องอื่นๆก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เฮ็ดให้เห็นครับอ่าเป็นหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮ็ดให้เห็นเกิดกับลูกบ้านนะครับผู้ที่ปฏิบัติตัวบ่บ่ถูกบ่ต้องนะครับเพิ่นก็สิอ่าบ่ถึงแก่ความตายก็เตือนเป็นเตือนไปมาเรื่อยๆนะครับเฮ็ดให้เจ็บให้ปวดนะครับเฮาเจ็บเฮาปวดเฮาทราบว่าเฮาผิดเฮาก็ไปขอขมานะครับเพิ่นก็ให้อ่ายกโทษให้เฮานะครับก็เจ็บก็ป่วยก็เซาไปนะครับนี่เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับอืม
อ่า พ่อสังเกตเบิ่งว่าตั้งแต่พ่อน้อยน้อยจนว่าพ่อใหญ่มาเนี่ย อ่า จำนวนเต่าเพิ่มขึ้นหลายบ่คะ
อืมคือเต่าเนี่ยอ่าตั้งแต่ อ่า ก่อนๆนะครับคาดว่าเต่าในหมู่บ้านน่ะ มันบ่เป็นหลักพันในครับเป็นหลักหมื่นเป็นหลักหมื่นคือสมัยผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับสมัยผมเป็นผู้ใหญ่บ้านปี โอ้ยเป็นผู้ซอยครับเป็นผู้ซอยบ่ทันเป็นผู้ใหญ่บ้านผมเป็นผู้ใหญ่บ้านปีสี่สิบอ่าสมัยนั้นคงจะเป็นปี ประมาณปีสามหก สามเจ็ด หรือสามห้าประมาณนี้ผมจำบ่ได้
ยี่แปด
อ่า อ๋อยี่แปดแยกหมู่บ้านอย่าฟ้าวเว้าส่วนมันมันสิเสียศูนย์ อ่า ประมาณนั้นนะครับเก็บเต่ามาร่วมกัน เก็บเต่ามาร่วมกันโดยทั้งมข.ขอนแก่น นะครับเพิ่นออกมาฉีดยาวัคซีนให้เต่าก็ได้มีการร่วมเก็บเต่า ผมเก็บจ้างเด็กน้อยเก็บ นะครับ ได้เต่าประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ตัว นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ตัวเป็นหยังจังเศร้าเก็บเพราะว่าเงินงบประมาณมันหมดให้เด็กน้อยเขาตัวละบาทครับ
อืม
ให้เด็กน้อยเขาตัวละบาทได้เก็บ นะครับเก็บเฉพาะในหมู่บ้านนะครับบ่รวมทั่วไป นะครับเก็บว่า เท่าที่เก็บได้ อ่าเท่าที่เก็บได้นะครับร่วมออกไปแต่ว่าผมบ่สามารถที่เก็บได้หมดหรอกครับเพราะว่าที่จริงเต่าเนี่ยออกไปอยู่หัวไร่นาก็หลาย นะครับผมก็เข้าเอาจากประสบการณ์ที่เห็นเต่าเนี่ยคงจะเป็นหลักหมื่น
อื
นะครับ
ม
นั่นแหละครับ
นี่อาหารเต่า เท่าที่สังเกตเบิ่งตาม ที่พ่อเห็นน่ะ มันขาดแคลนบ่คะ
คืออาหารเต่าถือว่าขาดแคลนบ่นะครับขาดแคลนบ่ คือช่วง เฉพาะอาหารในหมู่บ้านเนี่ยครับเอ่ออาหารในหมู่บ้านเนี่ยถือว่าขาดแคลนนะครับถือว่าขาดแคลน นะครับแต่ว่า อ่าก็ไปเอาอาหารจากที่อื่นมานะครับก็คือไปซื้อนะครับไปซื้อ ไปซื้อนะครับ อ่าไปซื้ออ่าอาหาร ทั้ง ยังจังอ่า จังแตงจังซี่ครับผมผมก็ไปซื้อที่หนองบัวแดงนะครับอ่าหนองบัวแดง ไปทางยายทุ่งขามผู้ไปทางนั้นแล้วก็ เข้ามานะครับ เข้ามาให้เต่า อาหาร เงินงบประมาณได้มาอาศัยนะครับเงินประมาณนี่ก็อาศัยจากอ่าทางจังหวัดให้แน่ ปีละ หกหมื่น นะครับปีละหกหมื่น ให้หกหมื่น นะครับให้หกหมื่นแล้วก็ อ่าแล้วก็ได้จากตู้แน่ตู้บริจาคแน่ นะครับอ่าก็ใส่งบส่วนนี้และอาหารคันบ่มีจริงๆนะครับก็ ชาวบ้านนะครับมีอาหารที่ซื้อมาให้เจ้าของกินเอง นะครับก็ให้ นะครับก็ให้ไป นะครับให้ไป นะครับ ถือว่าขาดบ่ ขาดครับ อืมถือว่าขาด นะครับ
เต่า เต่ามีจักชนิดคะ
เต่ามีชนิดเดียวครับคือเต่าเพกนะครับ
เต่าเพกอย่างเดียวมั้งค่ะ
ครับเต่าเพกอย่างเดียว เต่าที่เห็นอยู่ดอนเต่า อยู่ พิมพ์มาปรับมาปล่อยนะครับมาปล่อยเป็นเกาเป็นเต่าส่วนมากสิเป็นเต่าเป็นเต่าอยู่อยู่อยู่ในน้ำนะครับเครื่องบกเครื่องน้ำอ่าเครื่องบกเครื่องน้ำแต่ว่าเต่าพวกนี้นะครับ
อื ม
ลงน้ำบ่ได้นะครับลงน้ำก็คือตายนะครับลงน้ำคือตาย
เลาเว้าแล้วค่ะ
อาหารที่นำมานี่เพียงพอบ่
เลาเว้าแล้วว่าบ่เพียงพอ
แต่ว่าการอาหารที่เฮานำมาเนี่ยครับที่เฮาเอามาเนี่ยครับในฐานะเป็นประธานสวนเต่าเนี่ยครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่มีใจเป็นกุศล มาให้อาหารเต่านะครับอ่า อ่าแล้วก็ถามว่าพอบ่ บ่พอครับแต่ว่าเต่าเนี่ยครับ อาหารเอามาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับบ่แม่นมาซุมื้อมาซุมื้อมาซุมื้อซุมื้อนี่บ่สามารถที่กินหมดได้ครับเพราะว่ามันสิเสีย นะครับหลักการให้อาหารเต่าเนี่ยครับเอ่อคันถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็ให้อ่าอยากให้เป็นอาทิตย์ขึ้นไปมาทีหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปมาทีหนึ่งสิมากสิน้อยก็คงจะเป็นอาทิตย์หนึ่งขึ้นไป นะครับจังค่อยมานะครับ อืม
อาทิตย์ละเทื่อดีเนาะ
ครับอาทิตย์ละเทื่อดีครับ
ถ้ามาดู๋หลายอาหารก็เน่าบ่ค่ะ
กะครับอาหารกับเนื้อเน่าครับกินบ่ทันครับ
ค่ะ ยิ่งหน้าฝนก็เป็นบ่ค่อยเปลืองปานใดบ่ค่ะ
ครับยิ่งหน้าฝน บ่คายเปลืองครับหน้าฝนบ่คายเปลืองครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นกินแนวอื่นนำ
ครับ อันนี้ตามที่เห็นเนี่ยครับที่บ้านผมเนี่ยครับคันบ่แม่นหน้าฝนเนี่ยหลายครับบ่แม่นน้อยครับ
อืม
ต่ำสุดก็ ยี่สิบ สามสิบมีแต่มีแต่ช่วงนี้ขึ้นไปฮอดฮอดสี่สิบนะครับเพราะว่าเต่าเนี่ยมันสิบ่อยู่อยู่คือเต่าในบ้านกอกเนี่ยครับคันเว้าไปแล้ว ทุกหลังคาเรือนต้องมีเต่าครับแต่ว่าบ้านหลังนั้นไผสิมีมากมีน้อยเท่านั้นแหละครับ
อืม
ไผสิมีมากมีน้อยนะครับ
เขาเนี่ยค่ะ อ่า ออกลูกเนี่ยประมาณ ประมาณแม่ละจักโตคะ
เอ่อ ประมาณหลายจักโตนะครับตามทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพิ่นบอกไว้เนี่ยครับเต่านี่นะครับเต่าเพกเนี่ย
ค่ะ
อ่าสิบโตสิบไข่สิบฟองขึ้นไป นะครับสิบฟองขึ้นไปแต่ว่าที่แตกมาเป็นโตเนี่ยเราบ่สามารถว่าสิออกมาจากโตได้
อืม อ๋อ เราบ่เห็น
บ่เห็นครับเพราะเพิ่นฝังดินเนี่ยครับเพิ่นฝังดินแล้วก็บ่ส่วนมากเราสิบ่เห็นหม้องเพิ่นไข่
อื ม
นะครับเพิ่นสิบ่มาให้เราเห็นแต่ว่าบ้านผมเนี่ยผมเห็นเรื่อย
อืม
นะครับเพราะว่าบ้านผมมันสิ่งแวดล้อมบรรยากาศทั่วไปมันให้
อืม
นะครับสิหาดินหม้องชุ่มๆพอพอดีนะครับ
อืม อืม
อืมจะพอดี ชื้นหลายก็บ่ไข่ครับ
อืม เพิ่นสิรู้จักไข่นั่นเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นรู้เองครับเพิ่นรู้เอ่อครับรู้รู้ของเพิ่นเองครับเพิ่นรู้ของเพิ่นเอง
ค่ะอุณหภูมิสำหรับไข่ อืม
นะครับ ครับก็ขอฝากไปยังผู้มีจิตศรัทธานะครับขอฝากไปยังผู้มีจิตศรัทธาที่ให้อาหารเต่า เป็นความคิดที่ดีมากครับเพราะว่าเราสิได้บุญได้กุศลร่วมกัน นะครับว่าอาหารเต่าเนี่ย ถามว่าขาดบ่เนี่ยขาดครับ ลำพังกะ ลำพังกะชาวบ้านก็ให้กินไปตามไปมื้อๆแหล้วครับแต่ว่าให้อิ่มให้เต็มที่พวกท่านเอามาให้ ก็เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่าเราต้องเราต้องประหยัดเพราะว่ารายจ่ายเราบ่พร้อมที่สิจ่ายนะครับอ่าทางจังหวัดให้มาให้มาอ่า หกหมื่นบาท นะครับหกหมื่นบาทต่อปีนี้ก็ บวกลบคูณหารแล้วบ่กุ้มดอกครับบ่กุ้มนะครับ ฉะนั้นนะครับขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่เพิ่นที่ให้ค่าอาหารเต่ามานะครับหรือสิมาโดยตรงหมู่บ้านเต่าก็ได้นะครับโดยผ่านคณะกรรมการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ท่านติดต่อได้ติดต่อได้เสมอนะครับติดต่อได้เสมอนะครับและหรือที่ผ่านทาง YouTube นะครับเด้อก็ได้นะครับก็อยากจะฝากนะครับฝากผู้มี จิตใจเป็นกุศลที่ให้อาหารเต่าครับ อ่าสำหรับผมก็มีข้อมูลให้ เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าคำถามก็ถามตามคำตอบนะครับผมในฐานะประธานสวนเต่านะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณอ่าผู้ที่ให้อาหารมา ก็ ขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าคุณปู่บ้านผมที่ชาวบ้านทั้งเมืองเพิ่นนับถือเนี่ยให้ปกป้องคุ้มครองและให้ ความสุขจำเจริญให้มีโชคมีลาภให้มีอายุมั่นขวัญยืนคือเจ้าคุณปู่ด้วยครับเด้อครับขอขอบคุณขอกราบสวัสดีครับ